การแข่งขันโหมดเขตศึกไร้สิ้นสุดมาถึงวันสุดท้ายแล้ว ผมก็ได้เอาอันดับ 3 มาได้ นี่อันดับ 3 แต้ม 2,800 และนี่แต้ม 3,000 3,000 แล้วก็ 2,700 นี่อยู่อันดับ 3 นี่คนที่อยู่นี่มีเซิร์ฟ นี่ 360 นี่ครับ 63 นี่คนนี้ถือว่าเก่งมากเลย เซิร์ฟหลังผม แสดงว่าต้องเติมไปเยอะมาก 5 ดาว 5 ดาวม่วงด้วย ซอมบี้แมนก็ต้องเติม โกเสึก็เติม จีนอตน่าจะมีอาวุธ 3 ดาวด้วยนะ กิลนี้แพ้ผม แพ้กิลผมนี่คนนี้ ขนาดมีตัวที่โหดๆอย่างนี้นะ กิลเซนเซนี่เคยแพ้ผมในการดวลกิลเซิร์ฟ 63 เราเป็นอันดับ 2 อะ แพ้แค่ทีซ้ำกิลเดียว แต่ครั้งหน้าไม่แน่ มีคอปู่บอมแล้วทีนี้ ปราการเหล็กกันเลยทีเดียว ผมคงกันได้เยอะมากแน่นอนเลย นี่ดู ผมติดอันดับ 14 ของเซิร์ฟอะ ทีม PVP ผมเนี่ย ตัวดังแค่สามตัว แต่ 5 ดาวหมดเลย ผมกดไอ้ชิ้นส่วนสากลทุกวันตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เพชรมีเท่าไหร่ก็ชิ้นส่วนสากล ตอนนี้ทำ 5 ดาวได้สองตัว และปู่บอมมีนะชิ้นส่วนสากลแต่ไม่ทำ 4 ดาว ปล่อยไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่โซดิก นี่ 5 ดาว 5 ดาวม่วงด้วย ดู สุดยอดไปเลยคนนี้ ใช้ได้เลย